สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สวัสดีเพื่อนๆจากสวนบ้านย่าจ้า อากาศมื้อนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด องศาจากเขตที่สุอยู่นี่เนาะ ก็มีลมพัดวีวีคือเก่าจ้าเพื่อนๆ นี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็จะเป็นต้นของดอกอัญชันจ้า ที่ว่าจะเอาไว้เฮ็ดเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ก็ยังบ่เห็นว่าเพิ่นจะแก่อิหยังจ้า คันหนาวคักๆนี่เพิ่นแบบเพิ่นเหี่ยวตายไปเลยจ้ะบางปีเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปีนี้บ่รู้จ้ะจะลองเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะนี่จ้ะ ในเพิ่นก็เริ่มจะโป่งแล้วแต่ว่าเพิ่นทันได้แก่ปานใดจ้ะ นี่จะสวนก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆก็ทันได้ปลูกผักอิหยังหลายจ้ะ เดี๋ยวหม้องนี้ก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านเลามารื้อไอ้ผักที่เราอันนี้ไปแล้วเนาะ เอาออกไปแล้วก็จะได้เริ่มปลูกผักใหม่จ้ะ ก็ทยอยปลูกผักเรื่อยๆจ้ะ ทยอยปลูก เราก็จะได้มีกินเรื่อยๆเนาะ ผักนี่หมดเราก็ปลูกผักใหม่จั่งซี้จ้ะ ตามฤดูจ้ะเพื่อนๆปลูกผักตามฤดูเนาะ อันนี้จะเป็นต้นของหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งที่เอาเหง้าเพิ่นมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ มีเอาเหง้านำแล้วก็มีที่เพาะเมล็ดแล้วเอาต้นเพิ่นมาปลูกก็มีจ้ะ ปลูกรวมๆกันไปหม้องนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ ต้นเพิ่นก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหม้องที่ว่าเราขุดเอาแก่นตะวันออกไปแล้ว ถ้าหัวเพิ่นยังเหลืออยู่ในดินนี่จ้ะ เพิ่นก็อาจจะป่งแล้วก็เป็นต้นขึ้นมาใหม่ก็ได้จ้ะปีหน้า เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันจ้ะ แล้วหม้องนี้จ้ะเพื่อนๆหม้องนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งจ้ะเพื่อนๆมันฝรั่งที่สีออกเปลือกม่วงๆเนาะจ้ะเนาะ สุก็บ่ค่อยรู้อั่นพันธุ์ของเพิ่นจ้ะที่ปลูกไว้เนาะ เดี๋ยวถ้าฮอดเวลามาเก็บเกี่ยวก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บจ้ะ จ้าส่วนนี้ก็จะเป็นมิ้นกินส้มเนาะ ที่สุก็เอาไหลเพิ่นไปปลูกไว้อยู่บ้านก็มีจ้ะ เนี่ยเพื่อนๆไอ้มาสวนน่ะบี้บี้ไอ้ใบเพิ่นแล้วเอาไปดมจั่งซี้หอมหอมจะหอมกลิ่นส้มนี่จ้ะ เอาไปเฮ็ดกับข้าวได้จ้ะเพื่อนๆปรุงอาหารได้เนาะกินสดได้จ้ะ แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นต้นของหอมหัวใหญ่สีขาวสีแดงที่เราได้เอาต้นกล้าเพิ่นมาปลูกไว้นะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะสังเกตแบบใดบ่จ้ะเนี่ย ตรงไอ้ก้านต้นเพิ่นน่ะ ถ้าสีแดงเพิ่นก็จะเป็นสีแดงจ้ะ ถ้าเพิ่นเป็นสีขาวเพิ่นก็จะเป็นสีขาวจ้ะนี่เห็นบ่จะเป็นสีแดงๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะส่วนสีขาวเพิ่นจะเป็นนี่จากไอ้ลำต้นเพิ่นนี่จ้ะนี่จะเป็นออกสีขาวๆจ้ะ จ้ะนี่จะจะเป็นต้นของหัวหอมใหญ่จ้ะที่เพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกจ้ะ อันนี้จะเป็นสีแดงจ้ะจะออกลำต้นจะออกเป็นสีแดงๆเนาะจ้ะเนาะมองเห็นชัดบ่น้อ นี่จ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะมาให้ปุ๋ยง่ายๆจ้ะเพื่อนๆให้ปุ๋ย หอมหัวใหญ่ สีขาวสีแดงจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นก็ติด อยู่จ้ะเพื่อนๆ ต้นตายก็มีต้นติดก็ก็มีจ้ะ นี่จ้ะเนาะมื้อนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาให้ปุ๋ยเพิ่นจ้ะ จ้ะมื้อนี้ก็จะให้ปุ๋ยบรอกโคลีกับ กะหล่ำดอกเจดีย์นำจ้ะนี่ผู้ใหญ่บ้านเลากำลังให้ ให้ปุ๋ยขี้ไก่จ้ะเพื่อนๆไอ้ข้างๆต้นเพิ่นน่ะจ้ะเราก็ พรวนดินเป็นวงกลมข้างๆต้นเพิ่นแล้วก็ เอาขี้ไก่น่ะหว่านลงไปจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเนี่ย จะเอา อุปกรณ์ปลายแหลมหรือจะเอามือเราก็ได้เพราะว่าดินบ่เพิ่นบ่แน่นจ้ะเพิ่นเป็นดินทรายเนาะ นี่จ้ะ เนี่ยขี้ไก่จ้ะเพื่อนๆขี้ไก่นี่เนาะนี่จ้ะ ขี้ไก่แล้วก็ เฮ็ดพรวนดินข้างๆต้นเพิ่นก่อนแล้วก็ เอาขี้ไก่นี่จ้ะโรยๆรอบๆข้างต้นเพิ่นน่ะจ้ะเพราะว่าช่วงที่เราปลูกน่ะจ้ะตอนแรก เราบ่ได้ใส่ปุ๋ยที่ก้นหลุมจ้า จ้านี่จ้ะเพื่อนๆก็เฮ็ดง่ายๆจ้ะ เราพรวนดินข้างๆข้างๆต้นเพิ่นก่อนจ้ะเฮ็ดเป็นวงกลมเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ข้างๆต้นเพิ่นเราก็เฮ็ดเป็นวงกลมเอามือเราก็ได้จ้ะนี่ใส่ถุงมือก่อนเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะเฮ็ดคือสูเฮ็ดนี่ นี่จ้ะ ดินข้างๆเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้เนาะเพิ่นบ่แน่นจ้ะเราเอามือเฮ็ดก็ได้หรืออุปกรณ์ปลายแหลมจ้ะ ระวังอย่าให้ถูกรากเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นจ้ะ เราก็ใส่ขี้ไก่ประมาณหยิบหนึ่งก็ได้จ้ะเอาไปโรยๆตาม ที่เราพรวนดินไว้นะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นการพรวนดินใส่ปุ๋ยให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะเป็นบรอกโคลีหรือกะหล่ำดอกเจดีย์จ้ะเฮ็ดคือกันนี่จ้ะ นี่จ้ะเอาขี้ไก่โรยลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็เอาดินที่อยู่ข้างบนที่เราพรวนขึ้นมาเมื่อกี้นี่จ้ะ ถมลงไปจ้ะเพื่อนๆ กันขี้ไก่เพิ่นไหลเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ กันปุ๋ยไหลหนีจ้ะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี่จ้ะแบบนี้เลย จ้ะเพื่อนๆเนาะ พรวนดินข้างๆต้น รอบๆต้นเพิ่นเรียบร้อยเอาขี้ไก่โรยเรียบร้อยก็นี่จ้ะดินถมลงไปจ้ะเพื่อนๆเนี่ยดินถมลงไป ก็จะเฮ็ดแบบนี้คือกันทุกต้นเลยจ้ะ เนาะบ่ว่าจะเป็นกะหล่ำดอกเจดีย์หรือบรอกโคลีจ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่จ้ะ จ้ะหลังจากที่ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็จะรดด้วยน้ำหมัก น้ำซาวข้าวนะจ๊ะเนาะนี่จ้ะเดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านเรา
めっちゃ
อันนี้อยู่จ้ะ
こういうやつはもうダメだ。
เดี๋ยวจะได้เตรียมเอาน้ำมารดจ้ะเพื่อนๆ มีหญ้าก็รกหญ้าออกไปนำจ้ะนี่เนาะ นี่จ้ะส่วนน้ำที่จะเอามารดนี่ก็จะมีนี่จ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่จะเป็น น้ำซาวข้าวกับนี่จะเป็นน้ำเปล่าจ้ะแปดลิตร นี่น้ำซาวข้าวจ้ะประมาณนี้ใส่พอประมาณจ้ะเพื่อนๆกะปริมาณเอาจ้ะเพราะว่าการเกษตรนี่เนาะบ่มีหยังที่ตายโตหรอกจ้ะ กะปริมาณเอาถ้าว่าเพิ่นจืดเกินไปอันนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก ถั่วจ้ะ เป็นน้ำหมักของนัตโตะจ้ะเพื่อนๆนัตโตะที่ว่าเพิ่นเอา บักถั่วไปหมักจั่งซี้น่ะจ้ะเนาะนี่จ้ะยังเป็นเห็นรูปบักถั่วอยู่ เราสุหมักไว้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆจ้ะ อันนี้ก็บ่แน่นอนคือกันนะจ้ะใส่เลยก็ได้หรือ จะเอาหมักไว้โดนก็ดีจ้ะคือน้ำซาวข้าวนี่จ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆสุได้แก้วกระดาษมานี่เดี๋ยวสุจะเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่จะเป็นน้ำซาวข้าวนี่จ้ะหลังจากที่เราซาวข้าวล้างข้าวเรียบร้อยแล้วก็ นี่จ้ะจะน้ำนี่ละประมาณแค่นี้จ้ะเพื่อนๆเนาะเราค่อยๆให้จ้ะ ค่อยๆให้นี่จะเป็นน้ำซาวข้าว ใส่ประมาณนี้บ่เต็มแก้วจ้ะแล้วนี่ก็จะเป็นน้ำหมักของถั่วนัตโตะเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ถั่วนัตโตะกับไอ้เครื่องปรุงนะจ๊ะเพื่อนๆเดี๋ยว สูมีเวลาสูจะเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ลองใส่ไปก่อนจ้ะนี่ประมาณนี้บ่เต็มแก้วจ้ะนี่ กะปริมาณเอาจ้ะ เฮาค่อยๆให้เนาะจ้ะเนาะ ผักทุกอย่างจ้ะที่ ปลูกอยู่ในอั่น กระถางที่บ้านก็จะใช้แบบนี้คือกันจ้ะ จ้ะหลังจากที่เอาน้ำหมักผสมกันลงไปเรียบร้อยแล้วก็เอา ไม้แหลมๆเนาะมาคนอิหยังก็ได้จ้ะอุปกรณ์ที่มีก็คนให้เพิ่น เข้ากันให้เรียบร้อยแล้วก็ เตรียมที่จะเอาไป รดน้ำผักจ้า จ้าเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นน้ำหมัก ที่สุจะเอามารดน้ำผักมื้อนี้เนาะ ทุกอย่างจ้ะผักทุกชนิดเราก็ค่อยๆให้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่ารากผักเพิ่นเนาะ เราก็ต้องค่อยๆเฮ็ดค่อยๆให้จ้ะระวังแล้วก็ ดูแลจ้ะ จากที่ผสม น้ำซาวข้าวน้ำหมักที่เราเฮ็ดมาจากบ้านนี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วสุก็จะรดน้ำเลยจ้ะรดไปรดให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆก็รดธรรมดาเลยจ้ะใส่ฝักบัวรดแบบนี้เลยจ้ะ มื้อนี้ก็หนาวอยู่ แต่ว่าก็ห่วงผักจ้า วันหยุดจากทำงานวันหยุดก็นี่จ้ะก็สิมาอยู่สวนซะส่วนมากจ้ะ แต่ก็เฮ็ดโดนบ่ได้จ้ะเพื่อนๆหนาว มื้อละชั่วโมงสองชั่วโมงจ้ะ เนี่ย ใส่เสื้อนี่สามโตพู้นเดะนี่ ใส่เสื้อกันหนาวนำจ้ะ นี่ล่ะเพื่อนๆรดน้ำเนาะก็รดธรรมดาจ้ะนี่เอาเอาลมพัดกล้องสุละ จ้ะนี่จ้ะ จ้ะหลังจากที่รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านมาคุมเน็ตไว้ให้คือเก่าจ้ะเพื่อนๆนี่จ้า จ้ะหลังจากที่ให้ปุ๋ยบรอกโคลีแล้วก็กะหล่ำดอกเจดีย์เรียบร้อยแล้วก็ จะมาให้ปุ๋ย ไอ้หัวหอมใหญ่สีแดงกับสีขาวจ้ะเพื่อนๆนี่ ให้รดน้ำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็ จะได้คุมเน็ตให้เพิ่นนี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปให้ปุ๋ย หัวหอมใหญ่สีขาวกับสีแดงจ้า จ้าการให้ปุ๋ยก็จะให้ลักษณะคล้ายๆกันแต่บัดนี้ หัวหอมต้นหัวหอมเพิ่นยังน้อยอยู่จ้าก็เลยจะเจาะรูน้อยๆแล้วก็เอาขี้ไก่นี่หยอดลงไปจ้า นี่จ้ะเฮ็ดเป็นหลุมน้อยๆจ้ะเพื่อนๆจะบ่ตีวงคือจั่งต้นบรอกโคลีกับดอกเจดีย์ ว่างหั้นเนาะจ้ะเนาะจะเอาเป็น เอาไม้นี่จ้ะ ทิ่มลงไปเป็น นี่จะเป็นวงกลมเนาะ เป็นรูเรียบร้อยแล้วก็เอาขี้ไก่หยอดลงไปจ้ะเฮ็ดง่ายๆจ้ะ ค่อยๆให้ปุ๋ยนะจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราให้แบบ ให้หลายไปเพิ่นอาจจะเปื่อยตายก็มีจ้ะเพื่อนๆเนาะก็เลยต้องคอยให้ อย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะ คอยดูแลเพิ่นนี่จ้ะนี่จะเป็นขี้ไก่จ้ะ ซื้อเป็นถุงมาจ้ะเพื่อนๆถุงหนึ่งก็ใช้ได้เป็นปีพู้นล่ะพวกสุก็ได้ บ่ค่อย ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นจ้ะใช้แต่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียวจ้ะ จ้านี่จะเบิ่งผู้ใหญ่บ้านเลาก็หาอุปกรณ์ปลายแหลมจ้า ขุดเป็นหลุมน้อยๆลงไปข้าง ต้นหัวหอมจ้ะ มือบังเด้อเด้อจ้ะเด้อ นี่จะลักษณะแบบนี้แล้วก็เอาขี้ไก่หยอดลงไปจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเฮ็ดง่ายๆเนาะเนี่ยเอาไม้ปลายแหลมนี่จ้ะ แบบนี้ก็เฮ็ดเป็นจั่งซี้จ้ะนี่ เฮ็ดเป็นหลุมๆลงไปจ้ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เอาขี้ไก่จ้ะเพื่อนๆ กะเอาจ้ะ หยอดลงไปใน ในร่องในหลุมที่เราขุดเมื่อกี้นะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาดินข้างบนนี่กลบจ้ะ กลบเพื่อนๆนี่ นี่จ้ะ เนี่ยเฮ็ดง่ายๆแบบนี้เลยจ้ะ จะสำหรับหอมหัวใหญ่สีขาวสีแดง ก็จะเป็นการปลูกที่ว่าเอาต้นกล้าที่เราเพาะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ ให้ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วก็จะรดด้วยน้ำจ้ะ น้ำหมักของเราเนาะ จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะก็รดน้ำเหลือจากที่รดบรอกโคลีเมื่อกี้นี่จ้ะเนาะ ถ้าหมดเราก็ผสมใหม่จ้ะ ผสมใหม่มาปลูก นี่ก็จะเป็นการที่ว่าเราปลูกผักแบบปลอดสารจ้ะเพื่อนๆ เอาของที่มีในครัวเรือนเรานี่จ้ะ จั่งน้ำหมักเศษอาหาร หรือผักแห้งเศษผักจั่งซี้จ้ะ เราก็ตากแห้งไว้เอามากลบหน้าดินให้ผักอื่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆ คือทุกอย่างเราก็หมุนเวียนใช้อยู่ในสวนของเรานี่แหละจ้ะ เศษผักแห้ง หญ้าเราตัดเอาใบเพิ่นจั่งซี้ หญ้านี่ให้ระวังเด้อจ้ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นดอกนี่สุบ่เอาจ้ะ สุย้านเพิ่นมา มาขยายพันธุ์อีก ดอกแห้งๆนี่บ่เอาจ้ะ จ้ะเพื่อนๆหลังจากที่รดน้ำหัวหอมเรียบร้อยแล้วกับบรอกโคลีก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านนี่จ้ะ ให้เพิ่นมาคุมเหน็บไว้ให้คือเก่าจ้ะ นี่จ้ะเนาะเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ